สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ต้อมพามาเที่ยววัด ลำพญาเนาะที่ตลาดน้ำวัดลำพญากันเรามาเช็ค ราคาฝรั่งกับพืชผักผลไม้ในตลาดกันว่า สถานการณ์ราคาตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะพอดีแม่มาจากนครสวรรค์ ก็เลยพาแม่มาเที่ยวในตลาดน้ำแล้วก็ที่นี่มีผักผลไม้หลายชนิดนะเดี๋ยวเรามาสืบราคาฝรั่ง ในตลาดน้ำลำพญากันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครไปเราเดินทัวร์ตลาดกันครับ
คนเยอะเอาไว้ก่อน
ตลาดน้ำวัดลำพญาก็ตั้งอยู่ที่ แม่น้ำนครชัยศรีเนาะอยู่แม่น้ำท่าจีนก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แม่ค้าแม่ขายก็จะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าขาประจำมาขาย ทั้งผักทั้งผลไม้แล้วก็มีต้นไม้ด้วย เท่าที่ต้อมเดินดูก็สินค้าค่อนข้างหลากหลายนะ ช่วงที่มาเนี่ยเป็นหน้าผลไม้มะม่วงออก เพียบเลยมะม่วงนี่มีหลายพันธุ์มากทั้งพันธุ์โบราณพันธุ์ใหม่ อะไรให้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอกลุ่มเป้าหมายของเรานะ คือฝรั่ง อ๋อมีมี เมื่อกี้เดินผ่านกิมจูเนาะช่วงนี้กิมจูก็โลละยี่สิบห้าบาทส่วนมากจะเป็นเกษตรกรมาขายเองนะหรือชาวบ้านที่ปลูกในพื้นที่ครับ มีทั้งกล้วย มีอะไรอีก เยอะแยะไปหมดเลยวันที่มาก็คึกคืนดูนะ ก็เดิน สองคนกับแม่แล้วก็พ่อก็เยอะแยกกันเดินไปอีกทางเราเจอมะพร้าวกะทิด้วยครับ น่าจะเป็นมะพร้าวแกงกะทินะลูกเบิ่มเลยสามร้อยบาท
นี่มะพร้าวกะทิอะ
เออมีมี
ไม่เอาอันนี้มันนะ อันนี้มะพร้าวอะไรครับลุง เอาเป็นมะพร้าวแกงใช่ปะ
น้ำหอม
น้ำหอมกะทิอะครับ นั่นแหละมันมันมันคือพันธุ์
อะไร
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แต่ลูกใหญ่นะ
โอ้ย ลูกละสามร้อย เอามาไปผ่า
ลองดู
<laughs> ลูกหนึ่งครับ อ้าว
อันนี้ผัก
อ๋ออันนี้เขาผ่าแล้ว
อ๋อ
นี่ก็เป็นซีกใช่ป่ะร้อยแปดสิบ อันนี้มะม่วงเลยนะ ใช่อาทูป่ะ
นอกจากผลไม้ก็จะมีต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็ของกินนี่เพียบเลย เมี่ยงคำเมี่ยงดอกบัวนะน่ากินมาก แล้วก็พวกไข่คงไข่เค็มผลไม้แปรรูปมีหลายโซนนะครับ
ไม่ใส่ไม่ได้ อ่ามานี่ก็ได้ ถือไหวปะนะ
มีโซนหนึ่งที่จะเป็นร้านอาหารติดติดริมแม่น้ำแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้ามาขายหลายอย่างหลายชนิดผักเผือกเยอะแยะไปหมดอะ
พ่อเขาพาน้องไปเดิน อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มะพร้าวขูดใช่ไหม
มะคงมะเขือ ที่เราเห็นเยอะๆช่วงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็มีมะพร้าว
เอา
มีมะพร้าวกะทิด้วยนะ
ไปทำข้าวเหนียวม่วงกินมั้ยล่ะ
ใครอยากลองรับประทานมะพร้าวกะทิก็
ต้อมถือว่า
เชิญที่ตลาดน้ำวัดลำพญาได้นะ หรือถ้าจะรอจากช่องก็
อ่า
ของเราจะตัดเป็นช่วงๆไปเนาะ ก็เดินเพลินคุณจำนงนะครับ
ลูกใหญ่ๆค่ะคุณเก็บมาใหม่ๆเลยค่ะ
เขียวสวย
สดจากสวนนะคะ
ของเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะกว่าตรงหวาน
อืม เราไปหาตามหามะม่วง ทำข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อนี่ไงหกล่องโบราณ หกล่องเขียว
โบราณจริงๆพี่ห้าสิบบาทจ้ะอันนี้สามโลร้อยพี่หวานเจี๊ยบ เลือกเอาเลยได้เลยพี่
กลับไปต้องไปทำเลย
ไม่มีเวลาไปทำหรอก
เออแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
ต้องแช่ข้าวเหนียวก่อน คนนี้ไม่ใช่มันถึง
พี่ข้าวเหนียวตรงนี้ไม่มีเหรอ
ว่าเอา <laughs> ทำเอง
ไม่ต้องเดินเดินดูเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยอง
ฝรั่งที่เขาใส่ถุงแล้วเห็นไหม
นี่อันนี้ ขวด
อีกเขา
นี่เราเจอเป้าหมายแล้ว กิมจูเฮ้ย อันนี้ผงเปาเสือครับ เอาถุงหนึ่ง
อันนู้นอันนู้นอะไรอ่ะ
<laughs> ปลูกฝรั่งหรือซื้อฝรั่ง ฮะ
อันนู้นอะไร
เหมือนกันอันนี้ดีกว่า
ผมผมก็ซื้อเหมือนกัน
พันอะไรครับเนี่ย หงเปาเสืออืม
รู้ไหมเนี่ยเจ็ดสิบบาทอ่ะ เบอร์แตกอร่อยนะ
<laughs>
หวาน
ชมพู่อะไรครับ ยักษ์ไต้หวัน
ก็เท่าที่เดินดูในตลาดเนาะราคาฝรั่งกิมจูก็จะอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ
ห้า
บาท แล้วเราก็เจอหงเปาสือเนาะถ้าซื้อเป็นกิโลนี่กิโลละเจ็ดสิบบาท
นี่ป่ะ ยี่สิบ
แล้วก็มีแบบที่เขาเรียกว่าตกเกรดอะเนาะผิวมีลายนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็มา
เขียวเสวยสามสิบห้า นี่น้ำยำมัน
สับ
นะ
ใส่ถุง เฉาะเป็นถุงๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ถุงหนึ่งก็น่าจะประมาณลูกสองลูกเอง
อยู่ยังถาม
ถือว่าราคาใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ ลูกค้าก็ค่อนข้างจะนิยมอยู่ ถ้าสับใส่ถุงนะเพราะเห็นเนื้อใน
นี่ครับ
แต่ถ้าเขาขายเป็นลูกๆเลยแล้วเขียนว่าหงเปาสือบางท่านไม่รู้จัก
พี่ครับ
จากที่ต้องลองเดินเซอร์เวย์ดูเนาะ
อ๋อ
เราก็ซื้อติดมาชิมสักหนึ่งถุง
ไม่ใช่หงเปาเสือนะ
ผลไม้ที่นี่ก็เป็นผลไม้พื้นบ้านนะเนาะ คือผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้มีละมุดกระสวยมาเล
ละมุดอะไรอะพี่
อร่อยมากด้วย
กระสวยมาเลย
ก็พันไม้ที่เราจำหน่าย อยู่ที่สวนเนี่ย ในในตลาดนี้ก็มีผลผลิตขายแทบจะทุกชนิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นละมุด ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ชมพู่ทับทิมจันทร์
โหลครับ
ลำไยพวงทอง ก็ถือว่าตลาดนี้ค่อนข้างหลากหลายใช้ได้เลยครับ
ฝรั่ง เออ
เสาร์อาทิตย์ถ้าใครมีเวลาว่างก็แวะมาเนาะ
อืม
แล้วก็เขา
มาเดิน
ฝรั่งมาแปรรูปเป็นน้ำ
เมื่อยไหม
น้ำฝรั่งด้วย น้ำคั้นฝรั่ง
อืม
ถูกใจคุณดำนงครับ
ถูกไม่ถูกนะ
ของเยอะเลย
เนี่ย สี
ก็ถือว่าฝรั่งเป็นผลไม้ที่คู่ตลาดแทบจะทุกที่นะ
ในไต้หวันเขาราคา
เท่าที่ไปเที่ยวมาไปเดินดูมาก็จะมีฝรั่งประจำทุกตลาด แล้วก็ผลไม้อย่างมะม่วงกล้วยชมพู่
แถวบ้านเรา
ก็ตามฤดูกาลไป อย่างกล้วยก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ชอบชอบที่นี่นะ มีทั้งผลไม้โบราณ ผักโบราณ ผักนี่เต็มเลย นี่เป้าหมายต่อไปเรามาดูเมี่ยง
นี่ไงเมี่ยงกลีบบัว เคย
ที่ทำจากกลีบบัวแม่ไม่เคยกิน เราซื้อกลับไปสักหนึ่งชุดเนาะ
ไม่ใช่เขาทำพองมา
ก็ตลาดน้ำวัดลำพญานี้ก็ไม่ไกลกรุงเทพนะ ออกมาทาง บางเลน
เอาเนี่ยครับ
จากบางเลนนะเนาะ
ถ้าสองร้อย
คือต้องมาที่นี่เราก็ไปเจอร้านกระถางต้นไม้
เอาชุดเล็กชิมด้วย
ของป้าเล็กอะเนาะ เลยจากตลาดน้ำวัดลำพญาไปหน่อยหนึ่ง
เมี่ยงกลีบบัว
ถ้าใครดูคลิปมาตั้งแต่ต้นๆเมื่อปีที่แล้วเนาะที่ไปถ่ายกระถางดินเผาที่ป้าเล็กเขาทำเองแล้วขายอยู่หน้าร้าน ทุกวันนี้ก็ยังมี เอฟ ซี จากช่องเราไปอุดหนุนป้าเล็กถึงร้านนะ โทรมาถามต้องบ่อยเหมือนกัน
เป็นหนึ่งมั่งเคย
ร้านป้าเล็กอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถุงก็ได้
ก็ไม่ไกลจากตลาดน้ำลำพญาครับ ถ้าใครแวะมาเที่ยวมาซื้อมาหาพืชผักผลไม้หรือรับประทานอาหารริมแม่น้ำเนาะก็สามารถแวะไปที่ร้านป้าเล็ก
ได้
เครื่องปั้นดินเผาราคาไม่แพงได้ด้วย
มะม่วงหน้ามะม่วงมะม่วงโคตรเยอะ
มันเป็นหน้ามะม่วงพอดี
สี่โลร้อยหกล่องเนี่ยอย่างเงี้ยร้อย
อืม
เนี่ยลูกเล็ก
อืม
มันต้องเหี่ยวเหี่ยวอย่างเงี้ยไหมเหรอ
เนี่ยเหรอใช่แม่ก็ว่างั้น
เนี่ยมันต้องเหี่ยวเหี่ยวจริงๆ
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ทำไม่ทันเหรอไอ้ข้าวเหนียวมูนอ่ะ
ฮะมันต้องแช่ข้าวเหนียว
เอาน้ำร้อนแช่เลย
ต้องมา เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้อมจะกลับมาไงต้อมจะถ่ายมา
กลับมืดๆก็ได้ถ่ายได้
ก็ได้ เนี่ยมันเป็นถุงถุงละยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ได้ไหมเออเอาเนี่ย อืม
ถุงละ
เอาอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่นะ อันนี้ถุงละยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวแม่ฟ้าเหรียญหาเหรียญ
ถุงเดียวพอเลย
เราก็มาเจออีกหนึ่งผลไม้เนาะที่เราทำกิ่งพันธุ์จำหน่ายคือส้มโอขาวน้ำผึ้ง ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะปลูกส้มโอขาวน้ำผึ้ง ทางการค้านี่ต้องว่าเป็นผลไม้ที่น่าสนใจนะ ราคาดีมาก ต่อลูกเนี่ยถูกสุดหกสิบบาทอะลูกเล็กอะเนาะ ลูกใหญ่ร้อยห้าสิบ สองร้อย ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจงตรุษจีนอะไรพวกนี้ที่เขาใช้ผลไม้ในการไหว้นะ ส้มโอถือว่า ราคาดีมากๆเลย นี่ขนาดเป็นเป็นถาดเนี่ยที่แกะแล้วร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะ ลูกหนึ่ง ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจแล้วนะ แต่ก็ใช้เวลาในการปลูกพอสมควรเหมือนกันเนาะ ก็เข้าใจเกษตรกรนะไม่ใช่ว่าเออเห็นราคาแพงแล้วจะไปต่อเขา กว่าจะได้กินก็ใช้ระยะเวลานะ ไหนจะดูแล ไหนจะบำรุง แล้วก็เอามาขายที่ตลาดอีก อย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยอุดหนุนเขาเนาะ อย่าไปต่อเขาเยอะเลย แต่ในคลิปแม่ก็ต่อหลายอยู่นะ <laughs>
นะ
อันนี้ก็เละอยู่รวมกันหน่อยที่ไม่เละ มันใหญ่เฉยๆ
ปึ๊บดู
อืมฝรั่งอยู่แถบนู้น
ฮะ
ชมพู่อยู่แถบนู้น
เออชมพู่ฝรั่ง ชมพู่ออกเยอะ
ชมพู่ฝรั่ง เดินหากะปิสำเร็จไม่มี <laughs> แต่นี่ถ้าเรา
หาอะไรนะ ก็ พาเดินดูเนี่ยชมพู่มีหลายราคา กิมจู ข้างล่างเป็นร้านอาหารแล้ว
ข้างล่างเป็นร้านอาหาร
อ้าว โอ้นึกไงเดินตลาดแล้วนะ
น้องมันจะเดิน
เอาน้ำเนี่ยเห็นไหม
ครับผมวันนี้ก็ต้องก็พามาทัวร์ตลาดน้ำวัดลำพญาเนาะมาเดินดูราคาพืชผักผลไม้กันเนาะเผื่อพี่ๆที่กำลังจะปลูกเพื่อการค้าหรือจะปลูกขายเองจะปลูกส่งโรงงานก็ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะจริงๆก็พามาเที่ยวแหละพ่อกับแม่ขึ้นมาช่วยที่สุพรรณบุรีต้องก็เลยพามาหาอะไรกินกันที่ตลาดน้ำวัดลำพญา ก็รู้สึกว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจเนาะร้านค้าเริ่มเปิดเยอะขึ้นหลังจากผ่านช่วงโควิดมา ก่อนหน้านี้ก็ซบเซากันไปเนาะ ก็จะมีพืชผักผลไม้หลายอย่างต้นมงต้นไม้ ถือว่าหลากหลายมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีของกินอร่อยๆเยอะมากๆนะครับใครสนใจก็ไม่ไกลกรุงเทพด้วยติดแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนเนาะ
ไม่เอาไม้เข้าหลังอัน
อยู่บางเลน นครปฐมนี่เองไม่ไกลถ้าใครมาจากกรุงเทพ มาทาง ไทรน้อยนนทบุรีตรงมาเรื่อยๆเลยก็จะเข้าบางเลน เส้นเส้นนพวงศ์อะเนาะตรงมาแล้วตัดเข้าบางเลนตรงมาอย่างเดียวเลย ก็ น้อยเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกนิดหนึ่ง ก็ถ้า search ใน Google ก็น่าจะเจอเนาะ เป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงพอสมควร วันนี้ก็พาพี่ๆมาเที่ยวกันเผื่อใครอยากหาของกินอร่อยผลไม้โบราณ แล้วก็พามาดู ราคาพืชผลเพื่อเป็นไกด์เพื่อเป็นแนวทางกันด้วย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครหลังจากนี้อาจจะมีคลิปพาไปเที่ยวออกมาเรื่อยๆบ้างเนาะก็ อยากพาพี่ๆออกไปนอกสวนกันบ้างเผื่อได้ตามไปดูสถานที่ใหม่ๆได้ความรู้ได้เปิดโลกกันใหม่บ้างวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม